ถ้าพูดถึงทะเลทราย คุณอาจนึกถึงภูมิประเทศอันเวิ้งว่าง เต็มไปด้วยทะเลทรายสีทอง อุณหภูมิร้อนจัดในตอนกลางวัน และเย็นยะเยือกในตอนกลางคืน ในที่ที่สิ่งมีชีวิตแทบไม่มีทางอยู่รอดได้ กลับมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ไม่เพียงแต่อยู่รอด แต่ยังรุ่งเรือง มันคืออูฐ สัตว์ที่มนุษย์ยกให้เป็นเครื่องจักรแห่งทะเลทราย เรื่องราวของอูฐเริ่มต้นเมื่อราว สี่สิบ ล้านปีก่อน ในช่วงที่โลกยังเขียวชอุ่ม เต็มไปด้วยป่าชื้นและบึงน้ำ สิ่งมีชีวิตคล้ายอูฐในยุคนั้นไม่ได้อาศัยอยู่ในทะเลทรายเลย แต่มันอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบอเมริกาเหนือ นักบรรพชีวิญญาพบหลักฐานของโปรไตโลปัส สัตว์ขนาดเล็กเท่าหมาป่า ซึ่งถือเป็นบรรพบุรุษของอูฐยุคปัจจุบัน มันมีขาเรียวยาว และเท้าที่เริ่มแผ่ออกเล็กน้อย เพื่อช่วยพยุงตัวบนพื้นดินอ่อนนุ่มของบึง หลายล้านปีต่อมา สภาพภูมิอากาศของโลกเปลี่ยนไป พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ เริ่มแห้งแล้ง สัตว์ตระกูลอูฐเริ่มปรับตัวและอพยพออกจากทวีปอเมริกาเหนือ บางกลุ่มข้ามสะพานแผ่นดินเบอริงไปยังเอเชียกลางและตะวันออกกลาง บางกลุ่มลงใต้กลายเป็นลามาและอัลปากาในอเมริกาใต้ กลุ่มที่ข้ามมายังเอเชีย คือกลุ่มที่วิวัฒนาการต่อมาเป็นอูฐ และพวกมันต้องเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้วที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่ ไม่มีแหล่งน้ำถาวร และต้องอยู่ในที่ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ อูฐเริ่มปรับตัวทีละน้อย มันสูญเสียขนหนาที่เคยมีในป่าชื้น และพัฒนาเป็นขนหยาบที่ช่วยสะท้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ฝ่าเท้ามันขยายออกเป็นรูปวงกลมใหญ่ เพื่อเดินบนพื้นทรายได้โดยไม่จมลง ร่างกายอูฐยังมีระบบเก็บความชื้นอย่างน่าอัศจรรย์ เม็ดเลือดของมันมีรูปร่างรีทำให้ไม่แตกง่ายแม้ขาดน้ำ ในวันที่อุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียส มันยังสามารถรักษาอุณหภูมิร่างกายได้คงที่ โดยไม่ต้องดื่มน้ำหลายวันติดต่อกัน หลายคนเข้าใจว่าหนอกของอูฐเก็บน้ำ แต่ความจริงหนอกนั้นเก็บไขมัน ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานและผลิตน้ำได้ในร่างกาย อูฐจึงสามารถอยู่ในทะเลทรายได้ยาวนาน โดยไม่ต้องดื่มน้ำเป็นสัปดาห์ ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ปรับตัว แต่สายตา จมูกและขนตาของมันก็เป็นดั่งโล่ป้องกันธรรมชาติ ขนตายาวสองชั้น ป้องกันเม็ดทรายจากลมแรง รูจมูกสามารถปิดได้แน่นเพื่อกันฝุ่น และดวงตาที่มีเยื่อบางๆ ช่วยให้มองเห็นได้ชัดในพายุทราย ในช่วงเวลาที่โลกหมุนไปช้าๆ สิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าอูฐ กลายเป็นหนึ่งในสัตว์ที่วิวัฒนาการมาสมบูรณ์ที่สุดสำหรับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่สุดบนโลก เมื่อมนุษย์เริ่มอาศัยอยู่ในดินแดนทะเลทราย เขาพบว่าอูฐไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา แต่มันคือกุญแจแห่งการอยู่รอด อูฐช่วยขนของ ช่วยพาเดินทางระหว่างโอเอซิส มันสามารถเดินได้ไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อวัน โดยไม่ต้องดื่มน้ำแม้แต่หยดเดียว นักเดินทางในทะเลทรายรู้ดีว่า หากไม่มีอูฐ พวกเขาอาจไม่รอดชีวิตกลับมา เพราะอูฐรู้แหล่งน้ำ อูฐจำเส้นทางได้แม่นยำ และยังรู้จักการนั่งนิ่งในช่วงที่ลมแรงที่สุดเพื่อประหยัดพลังงาน ในหลายวัฒนธรรม อูฐไม่ใช่เพียงสัตว์พาหนะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และยังเป็นทรัพย์สินล้ำค่าประจำตระกูลในโลกอาหรับ อูฐถูกเรียกว่า เรือแห่งทะเลทราย เพราะมันคือเครื่องมือเดียวที่ทำให้มนุษย์สามารถเดินทางข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เชื่อมต่อเมืองต่อเมือง ตั้งแต่คาบสมุทรอาหรับไปจนถึงแอฟริกาเหนือ เครือข่ายการค้าโบราณอย่างเส้นทางสายไหม ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากไม่มีอูฐ มันคือแรงผลักดันของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และศาสนา นอกจากการขนส่งแล้ว อูฐยังให้เนื้อ หนัง ขน และนม ซึ่งนมอูฐถือเป็นแหล่งอาหารที่อุดมด้วยโปรตีน และมีน้ำมากกว่านมวัว ชาวเบดูอินเรียกมันว่า น้ำแห่งชีวิต อูฐจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษย์ ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคอิสลามตอนต้น ที่ซึ่งอูฐยังถูกใช้ในการรบ ในสงคราม มันเป็นทั้งยานพาหนะและเครื่องมือทางจิตวิทยา เพราะศัตรูที่ไม่คุ้นกับกลิ่นอูฐหรือเสียงฝีเท้าของมัน มักจะตกใจและเสียสมาธิในสนามรบ เวลาผ่านไปหลายพันปี อูฐไม่ได้หายไปจากโลก แม้เครื่องจักรกลจะเข้ามาแทนที่ แต่มันยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกเคารพและศึกษา ในโลกปัจจุบันมีงานวิจัยจำนวนมากที่ศึกษาความสามารถพิเศษของอูฐ ตั้งแต่โครงสร้างเม็ดเลือด การทนต่อรังสี ยู วี ไปจนถึงยีนที่ช่วยให้ร่างกายประหยัดน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ บางประเทศถึงขั้นสร้างห้องทดลองจำลองร่างกายอูฐ เพื่อศึกษาแนวทางสร้างเครื่องจักรพลังงานต่ำ ที่สามารถทำงานในสภาพแวดล้อมสุดขั้วเหมือนอูฐในทะเลทราย อูฐยังเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบหุ่นยนต์สำรวจดาวอังคาร เพราะคุณสมบัติของมันคือการทำงานได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมพลังงานบ่อย ทนความร้อน ความเย็น และลมแรงได้ดี จากสัตว์พาหนะของคนเร่ร่อน สู่งานออกแบบเทคโนโลยีระดับจักรวาล นี่คือการเปลี่ยนผ่านของอูฐจากเครื่องจักรแห่งทะเลทราย สู่แรงบันดาลใจแห่งอนาคตของมนุษย์ ในเชิงชีววิทยา อูฐเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในด้านสมดุลน้ำ ในวันที่อุณหภูมิร้อนระอุถึง ห้าสิบ องศา อูฐสามารถลดการสูญเสียน้ำในร่างกายได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยการลดอัตราการหายใจและเหงื่อออก เมื่ออูฐขาดน้ำ มันจะสูญเสียน้ำในเลือดก่อนน้ำในเซลล์ ซึ่งตรงข้ามกับสัตว์ชนิดอื่น ที่มักตายเพราะเซลล์แตกก่อน และเมื่อได้ดื่มน้ำอีกครั้ง อูฐสามารถดื่มน้ำได้ถึง สองร้อย ลิตร ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที โดยที่หัวใจและไตของมันยังทำงานได้ปกติ อวัยวะของอูฐจึงเป็นเหมือนเครื่องจักรกลชิ้นหนึ่ง ที่ถูกออกแบบมาเพื่ออยู่รอดในโลกที่ไม่อาจให้อภัย นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า อูฐสามารถปรับอุณหภูมิร่างกายได้ตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบเอ็ด องศา โดยไม่กระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆ และในตอนกลางคืน มันจะลดอุณหภูมิลงเพื่อเก็บพลังงานไว้ใช้ในตอนกลางวัน โครงสร้างของขามันยาวและเรียว ช่วยให้ความร้อนจากพื้นทรายไม่ส่งขึ้นมาถึงร่างกาย ฝ่าเท้าที่กว้างป้องกันการจมลงในทราย ขนที่หนาด้านบนและบางด้านล่างทำให้ร่างกายควบคุมอุณหภูมิได้ดี แม้แต่หูของมันก็ปกคลุมด้วยขนละเอียด เพื่อป้องกันทรายไม่ให้เข้าขณะลมแรง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของวิวัฒนาการอันยาวนานที่คัดกรองทุกอย่างจนเหลือเพียงสิ่งที่เหมาะที่สุด และเมื่อมองให้ลึกลงไป อูฐไม่ใช่แค่สัตว์ที่รอดชีวิตในทะเลทราย แต่มันคือบทเรียนจากธรรมชาติ ว่าความอยู่รอดไม่ได้มาจากพละกำลัง แต่มาจากการปรับตัว ในโลกที่กำลังเผชิญวิกฤตภูมิอากาศ มนุษย์อาจต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างจากอูฐ เช่น การใช้พลังงานให้น้อยลง การรักษาความชุ่มชื้นของทรัพยากร และการอยู่ร่วมกับสภาพแวดล้อมอย่างเข้าใจ วันนี้อูฐอาจดูเหมือนสัตว์โบราณในสายตาหลายคน แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า ธรรมชาติไม่เคยล้มเหลวในการออกแบบ เพราะแม้โลกจะร้อนขึ้น แห้งขึ้น และเปลี่ยนไปทุกวัน อูฐยังคงเดินอย่างมั่นคงในทะเลทราย ด้วยจังหวะก้าวที่สงบนิ่งแต่หนักแน่น มันอาจไม่วิ่งเร็วที่สุด ไม่แข็งแรงที่สุด แต่แน่นอนมันคือสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจโลกมากที่สุด และนั่นคือเหตุผลที่เรายังเรียกมันว่า เครื่องจักรแห่งทะเลทราย